ครับผม วันนี้จะมาแก้ไขปัญหาปั๊มน้ำไม่ทำงานนะครับ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ครับ นี่ขึ้นโค้ด P43 ครับ จะมาไล่เช็คดูว่าเป็นเพราะอะไรครับผม โค้ด P43 นี่ต้องไล่ดูสายปั๊มน้ำครับ แบบมีการหลุดการเชื่อมต่อไม่แน่นหรือเปล่าครับ ไล่ดูสายปั๊มน้ำเลย ถ้าเราเช็คดูในกล่องนี้แล้ว สายปั๊มน้ำดีแน่นไม่หลุด เราต้องไล่ไปเรื่อยๆ จุดต่อจุดที่เราต่อครับ มันจะหลวมตรงที่เราต่อได้ครับผม เกิดอาการหลวมได้ครับ ถ้ากล่องควบคุมตรงนี้ไม่มีปัญหา ต่อแน่นต่อสายต่อแน่นครับ ไม่หลุด ก็ต้องมาดูนี่ครับ ต้องดึงปั๊มขึ้นมาดู ต้องมีสายตัวไหนตัวหนึ่งหลุดนะครับผม ต้องมีสายตัวใดตัวหนึ่งหลุด สายไฟหรือว่าจะขาดในครับ ต้องดึงปั๊มขึ้นมาดู ดึงปั๊มขึ้นมาเช็คครับ ต้องดึงปั๊มขึ้นมาเช็คดูข้างล่างครับ ว่าจะมีสายขาดในหรือเปล่าครับผม ครับ เดี๋ยวขอตัวดึงขึ้นมาดูก่อนนะครับ ครับ สาเหตุที่ปั๊มไม่ทำงานครับ สายขาดใน นี่ ดึงขึ้นมาเป็น100 เมตรเลยครับนู่นครับ ยาวไปนู่น ตัดต่อใหม่ครับ
เวลาเราพันเราต้องไล่พันเลยเนี่ย
จะตัดต่อใหม่ครับผม
ดึงมาเราพันพันพันเรื่อยๆเนี่ย พันเหลียว
เรียบร้อยแล้วครับ ปั๊มน้ำทำงานเรียบร้อยแล้ว นี่ครับน้ำไหลแล้วครับ แต่ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ครับ น้ำเลยไหลช้าไหลและไม่แรงครับ แดดไม่ค่อยมี รอมีแดดจัดๆครับ แก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ ปั๊มน้ำใช้งานได้ปกติครับผม